ครับมันนี้อยู่กับเคอเขาหลงคือเก่าครับ มันยิงหนูอีกคือเก่ามองเก่าครับหมายเก่า มันนี้มากันหลายคนครับมันนี้มาครับ ผ่านเต๋อครับ <laughs> ผ่านบอยครับ <laughs> พระเอก
กำลังคั่วหมูกำลังขาหมู
สองเฮา พระเอกสองเฮาจักไป นี่ครับ มีแต่มะฮุ่งครับโน่นใหญ่ๆเลยพุ่นเนาะ
อาหารสำรอง
มะฮุ่งสุกอาหารสำรอง <laughs> ไปลักมะฮุ่งเขา
บ่ได้รัก
กินมะฮุ่งสุกก่อนครับมันหิวข้าว ข้าวก็เอามาอยู่ครับไว้จี้รอบดึกครับเขานะ กินมะฮุ่งก่อน มะฮุ่งก็ลากเอาซะดอก มาเมื่อก่อนลืมเอาขาตั้งมา ไปก็ได้เนี่ย แล้ว2 ทุ่มเมื่อไรยังจะพยายามกับดัก เป็นทานแล้วบอก
บ่ถ่ายเก็บรอบเดียวโลด
จะได้จี้ ฮะ บ่เลย
ยามมันอยู่บ่
ถ้าเก็บรอบเดียวแล้วบอก
เอามาจังไง
19จี้ปันข้าวจี้อีกคือเก่าพี่น้อง หิวข้าว มู่เข้าไปละ เดี๋ยวกินปันข้าวจี้ผมจะพยายามกับดัก ว่าสิมีอยู่บ่ มาแล้วพี่น้องแต้มหนึ่งครับ สองคนนั้นไปแต่พร้อมกับเจ้าคนนี้ยังมาอยู่ ชูใจพอเนาะ
เขาบ่เคยยิงเนาะเขาบ่ค่อยไป
ชูใจพอ กันโอ้ยพระเอกเขาจัดอีกแล้วครับแต้มหนึ่ง ผู้เก่าผู้เดิม
ไม่เจียนี่นะ
พอจากโต
โอ้ตัวเดียวตัวกองทำสะหมุนโอ้ยนายทำหน่อยนะอันนี้
ชะมุนเมิดบอก
กองมันคันหนองใส่กัน
มีโถเมนเผาพี่น้องกาแฟพร้อม ยิงเลยพี่น้องยิงละ ยิงเลย ยิงเลย โอ้ยพลาด
ไก่หัว โอ้ย
หนูใหญ่เติบบ่
บ่
โอ้ย ยิงเลยพี่น้องยิงเลย เฮ้ย
สามตัวเป็นหนูสี่ตัวยิงสองตัวหาเมื่อตัวยางก็พ่ออยู่ยางนี่นะ
อันนั้นเนี่ย
นี่กองนี้ก็พ่อกองนี่นะ
ทอด
กองนี้ก็พ่อได้กองนี่นะ
รุ่นนี้บ่
เฮ้ยนี่กองนี้ไก่เอานี่
ตายแล้วครับ เต็มสองพี่น้อง
กองนี้ก็พ่ออีกกองนี้นะก็ชี้ยานี่ บ่ทันว่าไปโลดเลย
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ยตกแล้วพี่น้อง จุ่มนั้นก็ไปเฮิงแท้ พระเจ้าบ่มารอดก็เบิดได้กองห้ำนะ ไปแต่รอบแรกจะบ่มาอยู่จุ่มนั้นนะ
ตายหนูเข่า3-4ตัว โอ้ยได้สิได้ห้ามตื่นว่ะ
ไปตั้งแต่รอบแรกบ่มาเลย
เดี๋ยวสิได้ห้ามตื่น
สองแล้วพี่น้อง สองแล้วสองแล้ว สามแต้มแล้วครับพี่น้อง ผ่านเตอกับผ่านบอยลงไปพุ่นมิดใส่หมอยเลยบุขึ้นมาเลย ทางนี้ได้สามแล้ว ยิงอยู่แล้วพี่น้อง ยิงอยู่แล้วยิงอยู่แล้ว ลูก
ไปเห็นมีคน
แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง มันนี่นกเขานี่มันนี่เนาะห้ามเบิดแล้ว
คนนี้มันมีคนนี้
สี่แต้มแล้วครับพี่น้อง ได้สี่แต้มแล้ว ยิงอีกแล้วพี่น้องยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วพี่น้องยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว นั่น
แม่ออกเลิกแม่
แต้มไปแล้วพี่น้อง
แม่ออกเลิกแม่
ไฟนิมิตเลยสองคนนั่นนะเรียวเห็นไฟเขาอยู่บ่ไปนะ
ออกเลิก
ฮะ
ไปยาเขา ไปเขาที่มีที่เรา
แต้มที่ห้าแล้วพี่น้อง ได้5 แต้มแล้วพี่น้อง หนูหัวสาวทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 5 โตแล้วพี่น้องหมานอยู่บนนี้ พระเอกผู้เก่าผู้เดิมคือเก่ายิง โอ้ผ่านเบียร์เพิ่นสังหารหมดเลยได้5 โตเนี่ย
ตัวเดียวตัวนี้มันมากับแม่มันนะ
มาอีกแล้วพี่น้องสองบัดนี้
โดดออกพี่ใช่พี่
สอง มาเบิ้งของผ่านเบียร์บัดนี้
โอ้
<laughs> ต่างกันบ่ <laughs> บ่อยู่ซุมนี้ลงไปเป็นเรื่องคือหึกเลยเด้อ เห็นเข้าเทอละสองมันบ่ยิงแม่บ่ทันบ่
นี่มันออก
เจ็ดแล้วพี่น้องเจ็ดแล้วมันนี่
เจ็ดแต้มแล้ว
เจ็ดแต้มแล้วมาเมื่อนั้นจน
หนูใหญ่
ตีหนึ่งพอเด้อยังได้หดเจ็ดโตนะครับ
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกแล้วนี่
แล้วสิเข่าเลย
ไปครับเฮามายามกับดักเฮาครับบัดนี้ สิเป็นแนวเลิกกับดัก คือเก่าครับพี่น้องกับดักนี่ สู้ปืนบ่ได้บ่
ได้ลูกนาอันนั้นมากของใครก็ได้
จี้แล้วครับพี่น้องหิวข้าวแล้วบัดนะ
หิวข้าวจี้ได้บัดนี้เลย
จี้ข้าวกินก่อนหิว
ดังเร็วพูดเลยไป
อันได้ทานยังอยู่ พยายามกับดักกับบ่มีหยังยัดปลาไว้มื้ออื่นเช้าอยู่
ทำที่
กินชมรอบดึกก่อนพี่น้อง จี้ข้าวจี้พร้อมผม แดงแท้
เจียวหวาน
เจียวหวานบ่ ด้วยเดียวในบ่ง ขี้สิปแตกว่า
แต่รถได้ส่งนาป่านนี้
แม่นมะม่วงหวานบ่เนี่ยนะ
มะม่วงมันหอมหวาน แซ่บแซ่บแซ่บ มันข่าวว่าเป็นยังไง เจียวหวานเจียวหวานนี่หนูหนูหอยหนูทั่ว เขาเมืองมาได้โควิดพี่น้องเอ้ย
ย่านโควิด
เขาเมืองมาได้ยานโควิดเลยลงหาอยู่หากินตามตรงไร่ตรงหน้าเขานี่แหละ กลางเว้นตึกปลากลางเว้นน่ะกลางคืนมายิงหนู
มูไม่เอาเวลานอน
บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เอาแซ่บ
อือฮึ กิ่วแล้วมีหกกุ้งบ่เนี่ยนะ
กุ้งนะ นี่แหละ กินยังกระแซบอยู่ไฮอยู่นาพี่น้องเอ้ย มันได้ยิงก็สิมันสิยากบ่อยคือหาที่ มันได้ยิงหนูมันสิยาก
มาซื้อปืนมันก็ยังเคยยิงอยู่
บ่ปืนว่ามันได้ยิงมันสิคนเคยได้ไปยิงมันสิยาม
ยิงยามไม่บัดเนี่ย
ยิงเลย
โอ้ไปคนละทางเนาะ
อืม
ผ่านเจอขึ้นเทิง
อืม
ผ่านบอยลงใต้
อืม
เอาไฟจะได้หิ้วห่างมา
เปอร์บ่ได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่าเพราะว่ามันขนาดคน
โทรศัพท์จักโทรศัพท์ไปตอนนั้นติ้งติ้ง3-4เธอคนนะ แตลงแตลง
เจ้าของบ่ได้ถือมั้ง
เขาบอกของเตอของบอย
ของเตอ บอยก็ถือมาอยู่ จริงๆมันเบิดแบตบ่ของบอย
บอกว่าเสียงโทรนั่นนะหรือว่าสุบินโทรมาหาว่าจัก
ของเตอ
หมอนะสุบินโทรมาหา
สุบินมาสิมาบ่ ว่ากันสุบินมา บ่เอาข้าวเปลือกมานำ
ไป
คันสุบินมา
โทรให้มัน อยู่เฮิรนนะว่าเดี๋ยว
มันยาดอกมันคันนั้นมาใหม่ๆว่านี่ก็พอได้กอง
เนาะ
ขี้ข้านนั่น
โทรเอาก่อนสิ
มากับมานั่งน้ำกันดีแหละ
เนาะปืน
ปืน
มาสองบ่ พอแล้วให้แม่มึงใหม่ก็
ใหม่เจ้าหนากัน ปืน
หนาวพี่น้องเอ้ยดึกละ เดินสมงามแต่พี่น้อง เดินแจ้งให้ได้วันนี้นะ นับไปก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เพิ่มหนูทองขาวมาอีก2แม่นอยู่เด้อครับปืนผ่าเพิ่งก็ได้
ตุกดำหงเขาเนาะ
คนมีไฟ
แต้มครับหนึ่งแต้ม
ท่านบอยจัดเลยบัดเนี่ย
อยู่ทางไหนนี่นะ
เอ้าใกล้ๆนี่บอก กองสุดท้าย
ก็มากลาง
กองที่สองได้จะบ่เห็นบอก
ต้องพูดไปเลยต้องพูดเลย
เห็นอยู่ตัวหนึ่งห้ามมันยังบ่ทันเลยนะ
บ่กองนับมาแต่พ้นกองที่สองนะ
จังไหนเขาจะไป
กองห้ามใส่หรอบ่ใส่ห้ามนะ
บ่เห็นบอก
จังไหนเขาจะไป
มา
พี่อยู่นี่เนี่ยนะ
หนูแม่
ยิงที่ขามันซะ
เกือบบ่อยู่อยู่ไหมเกือบบ่ถึง
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ใส่เขาขา
บ่คัน
อยู่นี่
ถือไสกะยาคันสอดน่ะ
นั่นเลยมันเออ
คันสอดน่ะถือไสกะยา
สอดปึด
น้อยหนึ่งเนาะแสดงว่าพลาดน้อยหนึ่ง
หนูเถิก
มันหันก้นมาเนาะ
หนูเถิกหรือหนูแม่
บ่ได้หนูผู้
ก็หนูเถิกเลย
หนูแม่
หนูแม่
หนูผูมันยาวกว่านี้นะ
นี่เบิ่งนี่กำลังตั้งท้อง
โอ้ยมีดอกเบาไปเอาไปตัวใหญ่ซับนับไป
เห็นแต่ก้นมันเนาะ
<laughs> นับ
10 กว่าแล้ว
อีก
11 โอ้ใหญ่กว่าหมู่แล้วตัวนี้ เริ่มแล้วบาดนี้เพิ่นเริ่มออกแล้ว
เป็นตะมันนะลิตัวนี้นะ
เริ่มตัวใหญ่เริ่มออกแล้วนี่น้องซายหู้นี่ตัวใหญ่
ปลาหนูเรียกเนาะ
ขี่มันซ้ำนิ้วก้อยนี่เนาะที่เอาไปเบิ่งนั่นหรอก
เออ
ขี่ยังใหม่ๆขี่
พีนบัดเพิ่นนี่ยังได้ในแดงๆนะครับหางขาด <laughs> โอ้ยขี้ชุยก็มู่เลยมันนี่นะ
เนี่ยไฟตัวนี้มันสีเหลืองเลย
เจ้าที่เขาไหลพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อแล้วละ
ไป
เอา ปิดคลิปจำนี้ด้วยครับสวัสดีครับ